อ้าว คนหลกหญ้าหลกหยังคือบ่มาเฮ็ดซอยกัน ข่อยแฮงอยากแล้ว ข่อยแฮงหิวข้าวเนี่ย
โอ้ย เฮ็ดไปโลดไปหยัง โอ้ย หิวข้าวข่อยก็แต่งมาให้แล้ว ขึ้นมากินแล้วก็จั่งไปเฮ็ดต่อซั่นตั๊วเนาะ
กินนำกันอยู่แหม เจ้าก็ได้เนาะ เออ
มื้อนี้บ่มีอารมณ์
เฮ้ย เจ้าสิมีอารมณ์มื้อใด
ฮะ
เจ้าสิมีอารมณ์มื้อใด เจ้าสิเฮ็ด
มื้อแลงพู้นแหล้ว
มื้อแลง ผู้ใดเขาพาเฮ็ดเวียกยามมื้อแลงวะ ฮะ เจ้าสิไต้ไฟเฮ็ดเอาติแบกอะ ฮะ
ข่อยคร้านเว้านำเจ้า ฟ้าวเฮ็ดไปโลดไป
แม่นอีหลีติเด้อเนี่ย คือว่าสิไต้ไฟเฮ็ดวะ เออ ก็ดีเด้อเนาะ ยามมื้อแลงไต้ไฟเฮ็ดแล้วมันก็สิบ่ฮ้อน เข้าท่า เข้าท่า เออ เจ้าความคิดดีเว้ย เอ้า นั่งเอาตีนศีลได้แหม ผู้หญิงผู้หญาแหม เอาในเพียงของอะนะ เฮ้ย
คันว่ามันแค่แลดออกก็เอาซะตั๊วมื้อแลง
เอ้า เจ้าคือว่าจั่งซั้น
เอาก็ว่าจั่งซี้แหละเนาะ เว้าให้ทางพอแฮงเหรอ
อยู่บ้านเดียวกัน อยู่เฮือนเดียวกัน มันเพิ่นสิซาวแล้ว ไทบ้านเพิ่นสิเว้าพื้น เจ้า โอ้ย ข้อยยอมเจ้าเลย นี่ล่ะคนบ่ได้เข้าวัดเข้าวาเนี่ยคือข้อยเนี่ย โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ เฮ็ดจั่งซั้นมันบ่ได้ ชาวบ้านเพิ่นสิเว้าพื้นเว้าขวัญ เฮ้ย อย่าไปหาเฮ็ดอีกเด้อ เด่น ข้อยอยากอายคน
โอ้ย จะมันกูได้นั่น ไอ้เทียดนั่นสึกมาใหม่ล่ะเนาะ เออ
ไอ้ดอก
โอ้ย โสมกับบวชโดนเนาะเจ้านี่เนาะ เฮ้ย ปึก